วันที่สิบสี่พฤศจิกายน
วันพระบิดาแห่งฝนหลวง
นี่
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ต้องบอกว่าเป็นกรมกรมเดียวของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่คนรู้จักทั่วโลก นั่นคือกรมฝนหลวงและการบินเกษตร และที่มาของกรมนี้ก็รู้ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราพระองค์ท่าน ทรง วิจัยแล้วก็คิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมา สิบสี่ พฤศจิกายนเป็นวันสำคัญ เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง อยากให้ท่านอธิบดีนะครับ พูดถึงตรงนี้ถึงความยิ่งใหญ่ต่อคนไทยและต่อโลกของเรานะฮะ เชิญเลยครับ
ครับ สำหรับ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับของทุกปีเนี่ยคือครม.ได้มีมติให้เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ซึ่ง งานนี้เนี่ย ถ้าไม่มีในหลวงรัชกาลที่เก้า เราก็ไม่สามารถทำดัดแปรสภาพอากาศเกี่ยวกับทำฝนได้แล้วก็ เขาก็ได้ไปจดสิทธิบัตรนะครับโดย ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็ทรงอนุญาต ให้นำไปใช้ได้นะครับโดยไม่สงวนลิขสิทธิ์ วันที่ สิบสี่ นี้งานของเราเนี่ย จริงๆแล้วธีมของเรา วัน วันพระบิดานี้เนี่ยเราสืบสานงาน ต่อยอดจาก ในหลวงเพื่อพระสงฆ์นิกรของพระราชานะครับสืบสานปฏิภาณพระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อพระสงฆ์นิกรของพระราชานะครับ ก็งานก็จะมีทั้งไปดูเครื่องบิน จำลองนะครับแล้วก็เข้าไปนั่งดูมันก็จะเห็นว่าเหมือนเราไปทำฝนนั่งอยู่ในเครื่องเลย ก็จะมี
อ๋อ
ตอบปัญหาแล้วก็มีแจกของรางวัลแล้วก็จะมี การมอบรางวัลให้อาสาฝนหลวงดีเด่นแล้วก็จะมีบูธมี เกี่ยวกับการทำฝนมีเรดาร์ตรวจสภาพอากาศ ที่มาของการทำฝนแล้วก็เป็นการเผยแพร่ศาสตร์พระราชา นะครับ
เหมือนเรานั่งในเครื่องบินขณะกำลังทำฝน
ใช่ครับ ใช่ครับก็เข้าไปนั่งดูก็จะมีแบบจำลองแล้วก็เข้าไปนั่งดูก็จะได้เห็นว่าการเข้าไปปฏิบัติงานเนี่ยทำยังไง
อืม
เครื่องบินไปยังไง
อืมอืม
สภาพเป็นยังไงคล้ายๆกันอย่างนั้นครับ
อืม
ครับ
ก็ เป็นเรื่องที่น่าจะไปชมกันนะให้ท่าน
ครับ
เอ่อเรียนเชิญประชาชนนะครับเชิญชวนนิดหนึ่งฮะว่า
ครับ ครับก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับ
รูปแบบ
วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก นะครับที่สยามพารากอน ชั้นห้านะครับก็ มาดู ภารกิจของกรมฝนหลวงแล้วก็มาดู ศาสตร์ของพระราชานะครับ มาดูที่ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านพระราชทาน ตำราพระราชทานพระราชทานเป็นมรดกให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็มาดูจะได้เห็นนะครับว่า นี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทำให้ แล้วก็กรมฝนหลวงก็นำมาต่อยอดนะครับ
ครับ อยากให้ท่านพูดถึงความยิ่งใหญ่สักนิดหนึ่งว่าณวันนี้หลายประเทศต้องการอยากจะทำฝนได้แบบเราแล้วมีการร่วมไม้ร่วมมือกันแล้ว อนาคตข้างหน้าผมว่ามันจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะ
ครับ
อืม
สำหรับการดัดแปลงสภาพอากาศนะครับประเทศไทยเราเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับเราเป็นเลขาถาวร ของอาเซียนซึ่งมีสมาชิกอยู่สิบสองประเทศนะครับ ก็มี เกาหลีเนี่ยเราก็ ไป เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้วก็เขาก็ เราก็ไป ทำเรื่องฝนให้อินโดนีเซียอย่างนี้อย่างที่ล่าสุดที่ไปที่ประชุมนานาชาติก็อยู่ที่อินเดียนะครับ ซาอุดิอาระเบียอย่างนี้มองโกเลียอย่างนี้ เราไปหลายประเทศนะแล้วก็ เราทำ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็มีผู้สื่อข่าวอังกฤษบ้างฝรั่งเศสบ้างจีนบ้างอย่างนี้ก็มา เพื่อขอมาดู ของเราที่เราทำอยู่นะครับ
อืมเนาะ ก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ สำหรับกรมฝนหลวงและการบินเกษตร กรมที่สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
นะครับระดับโลก
ข่าวดีดี กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง